นะ สู้ก็เริ่มเลยครับ
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงจุฑารัตน์ อินทรพงศ์ มาจากโรงเรียนบ้านใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ศาสตร์พระราชากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้ มือสะอาดชาติปลอดภัยไร้โควิด โลกวิจิตรชีวิตเปลี่ยนบทเรียนใหญ่ พร้อมก้าวข้ามความยากจนของคนไทย โลกใบใหม่เราอยู่ได้ในศาสตร์พระราชา จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วโลก มีผู้ติดเชื้อแล้วกว่าร้อยล้านคน และผู้สูญเสียชีวิตกว่า สองล้านคน ซึ่งประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยเช่นกัน รัฐบาลได้ประกาศมาตรการรับมืออย่างต่อเนื่อง และเข้มข้นเพื่อหยุดการระบาดให้ได้เร็วที่สุด จากสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม วิกฤตด้านเศรษฐกิจ วิกฤตด้านความเหลื่อมล้ำทางสังคม และวิกฤตด้านการเมือง ทั้งหมดส่งผลให้เกิดโรคระบาด ภัยแล้ง หมอกควัน ข้าวยากหมากแพง เกิดความอดอยาก เกิดความขัดแย้ง แย่งน้ำ แย่งอาหาร เราสามารถนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในด้านการพัฒนา โดยนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อาทิเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นแนวทางสำหรับการปฏิบัติตัวในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า คือการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด อยู่ในฐานที่มั่นของตัวเอง สร้างภูมิต้านทานให้ตัวเอง ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยการออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ปลูกพืชผักสวนครัวโดยไม่ใช้สารเคมี เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาเป็นอาหาร ซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เพราะเราไม่ต้องซื้ออะไรมาก เป็นการพึ่งพาตนเองที่ดี ทั้งยังสามารถนำผลผลิตที่มีไปแจกจ่าย หรือขายเป็นการสร้างรายได้อีกทาง เพราะในปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดี โรงงานอุตสาหกรรม ห้างร้านต่างๆ ได้ทยอยปิดตัว หลายคนตกงาน ขาดรายได้ ขาดแคลนอาหาร แต่คนที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ ยังมีแหล่งน้ำแหล่งอาหารเป็นของตนเอง ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถือเป็นเสาหลักในการกู้วิกฤต โดยต้องปรับแนวความคิดดำเนินชีวิตใหม่ จากการมุ่งเน้นหาเงินทอง เป็นการสร้างพื้นฐานปัจจัยสี่ ได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค เพื่อให้พอกิน พอใช้ พออยู่ และพอร่มเย็น วิถีชีวิตตามแนวทางศาสตร์พระราชา ไม่เพียงสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนให้กับชีวิต แต่ในภาวะวิกฤตยังช่วยให้รอด เพียงเท่านี้ไม่เพียงตนเองรอด สังคมก็อยู่รอด ประเทศชาติก็จะอยู่รอดด้วย ขอบคุณค่ะ